สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่ ภูไผ่คำ ฟาร์มสเตย์นะครับอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ เมื่อคืนนะเรามาพักกันที่นี่นะครับ เนื่องจากเรา ว่าจะไปพักที่ภูหัวห้อมนะครับ อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย เนื่องจากสิ่งอำนวยความสะดวกข้างบนไม่ สามารถที่จะตอบสนองโจทย์ของพวกเราได้ในทริปนี้นะครับ บวกกับทั้งสภาพอากาศที่หนาวเย็น ก็ทำให้เรามาพักกันที่ ภูไผ่คำฟาร์มสเตย์นะครับ นี่เห็นเป็นหลังๆนี่นะครับ นี่ของผมพักหลังนี้นะครับ ชื่อว่าไผ่เงิน อันนั้นไผ่ทอง มีประมาณสี่หลังนะครับ ตกหลังละ500 บาทครับผม เดี๋ยวเราจะไปรีวิวข้างในให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับผมพักหลังนี้นะครับ อุณหภูมิตอนเย็นหรือกลางคืนนี่ต้องบอกว่าหนาวมากเลยนะครับ500 บาทนะครับ พร้อมอาหารเช้าเลยนะครับ ถูกๆเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยนะครับอันนี้ผมเพิ่งออกมานะครับอาจจะเละนิดนึง ก็มีผ้าห่มมีหมอนนะครับ2 ใบ ผ้าเช็ดตัว2 ผืนนะครับ พัก2 คน มีทีวีนะครับ มี Wi-Fi นะครับผม มีตู้เย็น แก้วน้ำ2 คนนะครับ ส่วนปลั๊กไฟนะครับ มีประมาณ3 จุด นะครับ บนหัวนอนก็มี นะครับผม นี่ครับ ปลั๊กไฟครับชาร์จแบตกันเต็มที่เลยครับผม ไอ้ตรงนี้นี่เป็นหน้าต่างนะครับ หน้าต่างจะมีด้วยกันอยู่3 บานนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ปลอดภัยสบาย นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ มีชักโครกนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น อ่างล้างหน้านะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนี้จะเป็นระบบแก๊สนะครับ ระบบไฟฟ้าก็มีนะครับ แล้วแต่ชอบ น้ำแรงนะครับ ห้องก็ ค่อนข้างสะอาดนะครับ เป็นห้องพัดลมนะครับ แอร์ไม่ต้องเปิดนะครับที่นี่ แอร์ไม่มีผลกับอุณหภูมิของที่นี่นะครับเพราะที่นี่ หนาวเย็นนะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ มีทีวีโอเคนะครับผม ส่วนข้างนอกนะครับ ก็จะเป็นเพิงยกขึ้นมาสูง ตรงนี้เขาก็ ไว้นั่งกินเบียร์ก็ได้ นั่งปาร์ตี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีไม้หินอ่อนให้อีกทีหนึ่ง ว่าไว้รับลมนะครับ บรรยากาศรอบๆก็เป็นภูเขานะครับผม ภูเขาโอบล้อมนะครับ เห็นข้างหน้าของเรานะครับ เป็นภูสวนทรายนะครับ เราเดินทางไปก็ไม่ถึง 6 กิโลนะครับ จากตรงนี้ เราก็จะได้พบกับธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นภูหัวห้อมกันนะครับ แล้วเราก็จะเดินทางกลับจังหวัดชัยภูมิกันเลยนะครับ ก็จะท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ ฝากติดตามผลงานของพวกเราตอนต่อไปด้วยนะครับ ชิวๆเบเกอร์ครับผม ตัวนี้ก็เป็นโซนอาหารเช้านะครับ พักพร้อมอาหารเช้าด้วยนะครับ 500 บาทเท่านั้นเองนะครับ ภูไผ่คำฟาร์มสเตย์ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ใต้คลิป ก็มีข้าวต้มตอนเช้านะครับ มีมะละกอ มีโต๊ะนั่งเล่นนะครับ ก็มีกาแฟฟรีนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาพักนะครับ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ใครชอบสายบู๊กางได้นะครับ ตรงนี้ มีห้องน้ำนะครับ กางเต็นท์ไม่แพงนะครับ ห้อง 500 กางเต็นท์ก็น่าจะ 200 นะครับ ประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะแพง โอบล้อมด้วยทิวเขานะครับ ติดทางหลวงหมายเลข 1268 นะครับ ธรรมชาติร่มรื่นนะครับผม โอเคครับยังไงติดตามพวกเราได้คลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ
Okay. Yeah.